เพื่อน
โอเคโอเค
วงในวงใน
อืมรู้ดีนะไอ้ซัด
ศพศพนี้ห่อตอนยี่สิบแปดพี่จอย
เด่นเอารถสี่ไปรับหมวกกับผมหน่อยได้ไหม
ได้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 แป๊บ
สอนอเยอะหรือเปล่าระวังนะ
บี บี เอ็มเอาไปห่อได้ไหมบี เอ็มไว้ล่างได้ไหม
ไม่อันไหนอันไหนใกล้หายอันไหนใกล้หายอันไหนใกล้หาย
มีกล่องยังมีกล่องยังไม่เพิ่งได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนไอไอไอวิลเลียม
รถประมง ดื่มน้ำ
เอ็น ที อาร์ ชนไฟสี่สิบต่อเท่าไหร่นะ
สี่สิบต่อเอ่อหกเอ้หก
ห้าเก้าป่ะหรือหกเก้า
ห้าเก้าห้าเก้า เออเอ้ยเดี๋ยวนะ
ห้าเก้า
ก็เออยิบเออถูกแล้ว
เฮ้ยไม่ดิหกเก้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คนมันยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าก็ต้องเป็นนี่ดิ
หกสิบ
ก็ต้องห้าแปด
อ่ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเท่ากับห้าแปด
เออที่โรงเรียนคณิตที่ไหน
สี่สิบต่อห้าแปด
ตัวหลุดนะ
กูว่าไปโดนมึงว่าโดนไหมมึงว่าโดนไหมอ่ะมึงว่าโดนไหม
โดนดิเหี้ยมีมิชชั่นด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งลืมๆเลยอ่ะ
ตัวหลุดเลยนะ
แต่กูว่า เอ็น ที อาร์ ได้ลากเยอะนะเอาจริงกูดูทรง
เออเออไม่เยอะเลย
ได้เหรอ
สิบกว่าเกตอะ ตอนแรกไปถึงกว่าเกตเออ ไม่กันหรอ
ไปตู้เก่ามาแล้วไปตู้เก่ามาแล้ว
ตู้เก่า
ไอ้ฟากี้
ฟากี้เสียฟากี้เขาไปตู้เก่าครับเสีย
กูเพิ่งมาจากตู้เก่าผมมาตู้ใหม่มาฟัก
น่าจะได้เล่นนี้ถ้าเกิดเอาปืนไปเล่น แต่ไฟแต่ไฟแลนเขียวจะได้ยังไม่มี เอ ดี กัน
ว่าแล้ว
เพราะว่าไอ้ตัวที่หลุดเข้าไปตอนนั้นจะเป็นยังไงสภาพ
อะไรนะ
ตัวที่หลุดเข้าไปเมื่อกี้จะเป็นยังไงวะ ตัวหลุดเมื่อกี้ ว่า
ก็ดีก็ดูดิ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้
เออก็ตามนั้นแหละ
เอ็งเขียนนักแชทให้พี่หน่อยดิโปเต็ง
เฮียหมาคือล้นเฮีย
ก็ นอนวะ มันเหลี่ยมแน่
อะไรวะเนี่ยกูมึนหมดแล้ว
รู้ว่ากูคนพกโทรศัพท์
กูไม่พกเลย ไปก็หาย
มาแล้วเอ้ยไม่ใช่เฮีย
แต่พกก็ได้เอาไว้ติดต่อไอ้หมูพกไว้ดีกว่า
เออ
เผื่อเราล่อนี่
ได้ได้ได้ เนี่ยเกาะหมดยังไม่ได้ถอนก็ในกันดูได้กัน
ไปหมูไป
โดนจับไหมพี่
โดนจับในตู้เยอะนะพี่
ใช่ครับ
โดนจับอะ
ผมไปผมไปที่ตู้มาโคตรเยอะเลยพี่
รถรถรถไม่แปลนเจียวอ่ะ
อันแล้วพี่มันติดมันต่ำพี่ไปตู้คดีแดง
พอได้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 
โรเบิร์ตกำลังโดนไล่นะครับ
กำลังโดนไล่
เฮ้ยมึงฟังกูถ้าเกิดตำรวจน้อยทำไมไม่เล่น
เฮ้ยเฮ้ยมึงฟังกูทำไมตำรวจน้อยแต่มึงเล่นมึงอ่ะอืมไอ้ฟังกูนะไม่ดูนะ
และเขาได้มากับพรมแดงคู่ใจของเขา
รวมราชภูเออขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เขาบอกรวมราชภูเอออยู่ในนั้นจะง่วงเออเมื่อกี้เสียงรถหลุดตัวหลุดจำได้เลยเมื่อกี้
อุ้ยชัดเลยเป็นเส้นของเรเบลชัดเลยไอ้คันนั้นโดนกูโดนอุ้มกูโดนอุ้มคันนั้นกูจำได้
ดีโดนไอ้นี่ไปอีกมึงเห็นแล้วเมื่อกี้ไปกันพึบพึบเลย
ไปเรเบลกันพึบๆอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตัวหลุดไอ้หมูไอ้หมูมึงเห็นใช่ไหมสกูตเตอร์เมื่อกี้
เห็นไปไปยิงยิง
ไม่เราชนได้นี่เราชนได้นี่ไอ้หมูเราชนได้นี่
เอ้ยดูให้ในใจก่อน
เออก็ใช่ไงถ้าชัดแล้วยิงเลยนะ ว่าใช่อ่ะว่าใช่ปะ
กูว่าไม่ใช่กูว่าไม่ใช่
เออกูว่าไม่ใช่แล้วเพื่อน
ไปไปผมไม่ขับรถคันนี้
อุ้ยอุ้ยกูสาวแม่งนั่งยกเลย
ช่วยไปอีกแล้วนะว่าทวิตด่าทวิตด่าแล้วนะทวิตด่าแล้วนะ
ปล่อยแม่งว่ะไอ้เหี้ย
ไหนวันเลย
ฮัลโหลเขาหลุดไปเลเบลเขาหลุดไปเลเบลนะเหมือนจะไปเซ็ตของอ่ะ
ไปไปนี่ก่อนไปไอ้สมินบอกมันอยู่แหลนเหลืองอ่ะ
เออยังไม่ได้เซ็ตของเลยไม่มีเกาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรถามกัน
ไม่มันมีมันมีพวกที่ไปเซ็ตของตัวหลุดอะไปเลเบลเมื่อกี้สวนพวกผมไปเลยไอ้ไอ้รถไอ้รถใหญ่ๆอะ
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนมึงอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเล่นด้วยตู้ใหม่โอเคเจอกันแค่นั้น
เอ้ยเฮ้ย
ตู้ใหม่
มีเกาะไหมมีเกาะไหมมีเกาะไหม
ไม่แล้วเราเหลือกันแค่นี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แค่นี้ก็เยอะนะ
ไอหมูไอหมูไม่ได้หมู
มึงดูในรถดิมึงเห็นปะ
หมูมีมีก่อกี่ตัวมีก่อกี่ตัว
ไม่มีไม่มีสักตัวเลยหมดแล้ว
พี่เอามาเท่าไหร่อ่ะพี่ก๊อต
สองสองสี่เก้าพี่
ไอหมู
มีมีหกตัวมีหกตัวพี่มีหกตัว
เอเลมีถังปะ
เดี๋ยวผมเรียกของผมก็ได้
เอเลมีถังปะ
กล้าพูดด้วย
ไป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 
ไม่ไอพิธีผมกับไอหมูไปเอาปืนออกมาแล้วนะ
เอาจริงเหรอ
อืม
เฮ้ยเจอเจอกันตู้ใหม่ไปไปเอ้ย
แป๊บนึงพี่น้ำมันจะหมด
แป๊บนึงพี่เพื่อนเติมมันพี่แป๊บนึง
อย่าลืมควัก
เนมเนมถามว่าอยู่ไหนพอไปถึงแล้วนะ
ซ้อมมากันซ้อมมา
ไอเนมถึงแล้วเหรอ
ระวัง
เฮ้ยฝากดักแชร์ให้คนนึงบอกว่าบอกว่าเบลใหม่เบลใหม่เบลใหม่
แต่กูบอกเลยนะถ้าตาย
หมูหมูหมู
ถ้ากลับนอน
นอนยาวนอนเปื่อย
ใช่ถ้าตายเลยเบลผมก็ยาวจริง
ยาวจริงกูบอกเลยขนาดไม่ใช่เลเบลกูยังยาวเลยกูล่อไปสามสิบนาทีอ่ะ
โอ้พี่ผมผมเหลือห้านาทีอ่ะ
เฮียวิ sorry
ยังยัง
เอาง่ายๆนะเว้ยถ้าเกิดรอบนี้อ่ะ
กูบอกเลยเดี๋ยวรอบนี้ถ้าพวกมันตายนะกูจะเอาไปทิ้งแม่งนู่นน่ะตรงตกปลาไอ้เหี้ย
ถ้ารอบเนี้ยกูนี่อีกอ่ะกูบอกเลยนะหลับสัตว์บอกให้
จริงกูหลับจริงกูหลับจริงด้วยกูหลับหน้ากล้องด้วย กูเปิดกล้องนอนเลย
แค่นั้นแหละหลับรอเลยกดเคเคสเดียวพอ
แต่รอบนี้นะถ้ามันโดนเรานะนู่นน่ะเจอกันนู่นน่ะเมืองบน
รอไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
แค่นั้นแหละกูบอกเลยเจอกันเมืองบน
เออเออทำไมเขาไปแล้วเขาได้ส่งกลับมาวะ กูเห็นเลยที่เขาไปเขาได้ส่งกลับมาเลยอ๋อตำรวจไปตำรวจทำงานดีว่ะชอบชอบเบลใหม่ไม่ใช่เหรอเพื่อน
ว่าใจเย็นสิกูกำลังไปวนไงลืมใส่เกาะเหี้ยใส่แป๊บ ลุมลุมเปลี่ยนจากเราไปตีเขาไปดูเขาตีกันดีกว่าไหม
รออะไรแล้วเราก็เป็นพระเอกใช่ปะ
ใช่ใช่เพื่อนถูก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 
ก็ได้ช็อตติ๊กต็อกเอออย่างไหนคำนวณดูดีดูดีดูดี
เดี๋ยวใหม่พี่
เปล่ากูแวะมาดูเขาตีกัน
แต่ว่า
เออกูแวะมาดู
ฮัลโหลพี่บอส
อยู่ไหนกันไม่อยู่ไหนกัน
กำลังไปนี่ไงผมอยู่ตรงอีแซเนี่ย
อีเหี้ยเขาอยู่เต็มเลเวลเลย
เยอะปะ
ประมาณเก้าคน
กำลังไปกำลังไป
กูหนีออกมาแล้ว
เอ้าหนีทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ไปเลเวลไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
โอเคโอเคพี่แค่นี้ก่อนรวมที่ไหนดักด้วย
อะไรอ่ะ
ไอหมูมึงพิมพ์ในดักนี่แบบว่าถ้าถ้าจะไปรวมมันตรงไหนบอกดักดักบอกด้วยเพื่อนเราหนีกันหมดแล้วบอกไปแล้วเห็นเยอะเกินก็เลยหนีเอางี้มือกูไปใช่ไหมเดี๋ยวยิงแบบคนละเม็ดเลยเป้งเป้งหล่นหล่นหล่นลงรถคู่ขโมยรถแม่งหนีเลยอะ
เมื่อกี้ว่าปืนมันมี
หรือมึงจะให้กูแบบวัดกับมันตัวตัวแล้วมึงกดอีกตัวหนึ่งไว้ แค่นั้นแหละ
สองตัวได้ไหมถ้าเกิดว่า เออก็เพื่อนเราอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้เลยป้าเราส่งจีเพื่อน
ไม่เพื่อนเราหนีกันหมดแล้วนะเพื่อนเราหนีกันแล้วไม่ใช่เหรอ
เหลือรถพี่สายฟ้าเอ้ยรถรถเหลือรถพี่ตะก๊อตเหลือรถพี่ก๊อต
ตอนนี้เรากี่คนอะตรงเนี้ยแปดแปดเดี๋ยววนไปดูก่อนวนมาดูมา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 
อะไรพี่ก๊อตไปไหน
พี่ก๊อฟไปไหนวะ
ไหนวะทำไมกูยังไม่เห็นวะอยู่ไหนวะ
ผมก็ไม่เห็น
ว้าย
เห็นจริงเหรอพี่
ไม่เห็นวะ
ไหนอะ
ไหนอะ
ไม่เห็นจริง
ไม่เห็น
หน้าตู้ไง
ๆเออว่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
แทงได้เลยนะหน้าตู้อย่างนั้น
ไม่อย่าเพิ่งเข้าไปนะอย่าเพิ่งเข้าไป
เพื่อนเราปะ
รู้จักคำว่า
อย่าเพิ่งเข้าไปนะอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
เข้าไป
ส่งโรยเพื่อนก่อนส่งโรยเพื่อนก่อนส่งโรยเพื่อน
ส่งเลยส่งเลยพี่
กูว่า
กำลังจะส่งเลยพักโทรศัพท์
กูว่าเป็นผีน้ำนองไปแล้วตอนนี้
เออกูว่าเป็นผีน้ำนองมาแล้วแหละพี่ก๊อต
เหี้ยตัวบวมอ่ะ
มึงเชื่อกูดิว่าผีน้ำนองชัวร์สภาพเนี่ย
ไงทียี่สิบออก
มึงเห็นหน้าเลเบลไหมโคตรเยอะโคตรเยอะ
ใครบอกว่าเขาเหลือน้อย
สายฟ้าดักดักดัก
เขาเขาก็คิดว่า
ตรงไป
เขาเขาเขาไปปล่อย
ออกมาแล้วแล้วมันมีมันมีคนหลงอยู่ปะ
ตามรถสีขาว
เฮ้ยไอ้คันสีขาวอะน่าเอาคันขาวน่าเอาคันขาวน่าเอา
ตามคันขาวตามคันขาวตามคันขาว
มึงยิงยางนะไอ้หมูกดยางนะเอาสักล้อหนึ่งก็ก็เบี้ยวแล้วคันนั้นน่ะล้อเดียวก็เบี้ยวแล้ว
ตรงนั้น
เฮ้ยอันนี้หน่อยดิ
จ้าเอ๋
ไอ้กูโดนมึงส่งโรยเพื่อนด้วย
เอาดิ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 
ไปเลยไปเลย
ส่งโรยเพื่อนเลยเจมไอ้มิดอะเร็ว
ได้เวลาผีน้ำนอง
น้ำนองเนี่ย
ใครมีดีบ้าง
เอาเพื่อนไปชุบด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงผมจกเขาอยู่
เอาเพื่อนไปชุบด้วย
ยังยังโอ๊ยเชี่ย
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ชุบด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนเลย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ฮิปเปอร์นั่นมันมากันแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าอย่าให้เขาเอา
รีบชุบรีบชุบรีบชุบเดี๋ยวกูเล่นให้รีบชุบ
ให้เขาเพื่อนไปชุบ
ชุบได้นะชุบได้นะเดี๋ยวกูยิงให้ชุบเพื่อนได้ก่อนนะเว้ยเดี๋ยวกูยิงให้ชุบเลยชุบเลยแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ตายตายตายหนึ่ง
ตัวนี้ไม่มีเอดี
เพื่อนไปก่อนชุบเพื่อนไปก่อน
มันดักรถไฟบ๊อบกู
รถไฟบ๊อบ
รถไฟบ๊อบปี
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เพื่อน
พี่เลี้ยง
เพื่อนมีใครดักรถไฟบ๊อบกูมานี่สิ
คุณคงจะพูดแล้วมันอนิเมะล่ะ
ชุบเพื่อนเร็วเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนยิงให้ยิงให้ไปลบสวยโชว์
ยิงยิงนี่เอ้ยกูไปขึ้นรถ
โชว์มันเน้นคนนี้จังวะโชว์
เฮีย
เฮ้ยชุบเจบอลไก่กูดิ
ไอ้เจไปไหน
ไอ้เจบ่ตายตายเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยจะโผล่มาจากไหนเยอะแยะเลยวะ
เขานัวนัวกันวะ
วาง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 ไอ้เจ็ดวางไอ้เจ็ดวาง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  วางวางไอ้เทสวาง
วางทำไมอ่ะ
วางดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวตำรวจอยู่นี่วาง
วางวาง
มึงจกก่อน
ตำรวจอยู่นี่
มึงจกก่อนไม่พี่จะปล้นก็บอก
วาง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโผล่มาจากไหนเยอะแยะเลยวะไอ้สัตว์
จะปล้นก็บอก
โอ้ยเหี้ยแต่ฟ้ามีเงินห้าพันไอ้สัตว์ตัวสี่เครื่องโอ้ย
เอาเอาคืนด้วยเอาคืนด้วย
จบด้วยกูจบด้วยกูจบด้วย
เอาเอดีคืนมา
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าปล่อยเลย ไอ้เหี้ย ขุมทรัพย์กูไม่น่าปล่อยเลย
ไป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 ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป
ไปไปหาที่ไป
ไอ้เหี้ย
ไปต่ออีกสี่สิบนาทีไป
พี่ฟังพี่
ต่ออีกสี่สิบนาที
ไม่เพื่อนเราอะทำอะไรช้า
พี่ได้ผมร้อยสี่สิบหรอ
เอ้าพี่ก๊อตพี่โผล่มาตอนไหนอะ
รอไอ้เหี้ย
ไปโดนมาก่อนแล้วเหรอ
เลเวลไปไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วกูตกโลไม่มีใครมาเลย
ไม่คือคือสายฟ้าต้องเห็นฉากที่ก๊อตวิ่งรถมาเว้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนไม้เดียวจอดับอ่ะ
กูตกโลตั้งนานไม่มีใครมาเลย
กองเดียวเลย
เข้าบ้าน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 ซ้ายมือซ้ายมือ
น้องกูไปนอนในบ้าน
ผ่านสอนอทำเหี้ยอะไรเนาะ
พี่ขอตรงอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่ในน้ำอ่ะพี่ผมเกือบเอ๋ออ่ะ
ให้น้องไปนอนในบ้านดีๆหรือว่าน้องกูคนหนึ่งวะไอ้เหี้ยสองคนเนี่ยไอ้ก๊อตไก่
ๆไปนอนในบ้านดีๆป่ะป่ะป่ะ
เฮ้ยไม่ไม่เอาไว้หมดเลยแต่ของเหงา หมอแม่งไล่เคสนู่นอยู่
ไอ้
นี่นี่อ่ะโซฟาดีๆให้นอนโซฟาดีๆ
ขอวิ่งมาแบบมั่วๆเจอจุดแดง
พี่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 บางขอขอนอนกันสายฟ้าพี่ขอนอนนอนคู่กันสายฟ้าโอเคเดี๋ยวผมได้คุยกัน
โอเคโอเคโอเค
โอเคพี่
ไม่พี่
เดี๋ยวกูกลัวมึงสามคนเหงาอ่ะ
เอาโอเคพี่สวย
เนี่ยไปให้หมดเลย
ไอ้พี่บอสเขาโลกอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยโทเขาบอกเฮ้ยมันเยอะมากเลยมันเยอะมากเลยแบบโลกเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่สายฟ้ารู้ปะคือกูไปเส้นนู้นไปแล้วแล้วคือแม่งหักไม่ได้แล้วอ่ะเขาอยู่ข้างหน้าพิธีขับชนแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มรถยิงโดนยิงล่วงรถเรียบร้อยพวกกูแตก
เฮ้ยแต่เขาก็ยังอยู่กันเยอะอยู่เลย
เออเล่นคำคำหน้า
อืม
เขาก็ชิวกับเรานะพี่ผมว่า
แต่เมื่อกี้บอลโลกเหรอ
รออะไรอ่ะ
เป็นไรวะ
อุ้ยมันเยอะจังเลยมันเยอะจังเลยพวกกูขับดีแล้วมันเยอะจังเลยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เหี้ย ผมก็วนไปแล้วมีคันหลุดไงแล้วผมตีตายหมดแล้วด้วยแล้วคือเพื่อนเขามาเติม ตอนแรกอะตายหมดแล้วคันขาวอะ ไอ้เหี้ย
รัวจัดรัวจัด
ผมว่าหลับยาวอ่ะพี่
ชุดเครื่องนอนโซฟาหลับเต็มตื่นผื่นเต็มตัวไอ้เหี้ย
<laughs> ขนาดเตอร์เตอร์
โว้ยเอ้ย มันจะจบยังไงวะพี่ ฮะ
ก็ต้องก็ต้องต้องในสักวันสองวันป่ะแล้วก็ค่อยขอเขาจบอ่ะ เดี๋ยวน้อยไปป่ะ